สวัสดีครับ วันนี้วันที่ ยี่สิบสอง มิถุนายน สองห้าหกหก นะครับ วันนี้เราจะมารีวิวตัวบันไดข้างนะครับ สำหรับใส่กับแชทซี บี อาร์ เอ็กซ์ ศูนย์หนึ่ง ก็คือตัวนี้นะครับ จาก Boom Racing นะครับ แล้วก็ใส่กับบอดี้ตัว แอล ซี เจ็ดสิบ นะครับ ที่จะมาวางบนแชทซี บี อาร์ เอ็กซ์ ศูนย์หนึ่ง นะครับ นี้ก็จะมีสองสีนะครับ มีสองสีนะครับ วัสดุของมันก็จะเป็นโลหะนะครับ เป็นโลหะแล้วก็มีตัวตีนไก่ ตีนไก่เป็นที่เหยียบมาให้ด้วยนะครับ สีเงินเงินนะครับ มีมาให้ด้วยสองข้างเลยนะครับ นี้เวลาที่เราจะใส่ตัวนี้ก็ต้องยึดติดกับแชทซีนะครับ ราคานี้ก็คือถ้าเป็นสีดำนะครับ หนึ่งแปดเก้าศูนย์ นะครับ ถ้าเป็นสีเงินคือ หนึ่งเจ็ด สีบรอนซ์นะครับ หนึ่งเจ็ดเก้าศูนย์ นะครับ รหัสสีบรอนซ์ก็คือ เอ เอ หนึ่งแปด นะครับ ARB Slider Silver นะครับ ในสีเงิน อันนี้สีแดงนะครับ อันนี้มีความแข็งแรงนะครับ เป็นผลิตภัณฑ์ของ วี เอ็ม นะครับ วี เอ็ม ก็ดูแล้วแบบว่าปกป้องบอดี้เราได้อย่างแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วนะครับ ความยาวของตัวบันไดข้างเนี่ยก็ประมาณ สิบสี่ เซนนะครับ อ่า สิบสี่ เซนนะครับ ยาวหัวถึงหัวนี่นะครับ ก็ความกว้างนี่ประมาณ เจ็ด เซนนะครับ แล้วก็มีน็อตนะฮะ มีน็อตยึดมายึดยึดให้ด้วยนะครับ เอ่อ อันนี้นี้นี่สี่ตัวนะ แล้วก็มีน็อตฝั่งนี้อีกนะครับ อยู่ข้างหลังตัวตีนไก่นะครับ มีทั้งสีดำแล้วก็สีบลอนด์นะครับ ก็แล้วแต่ว่าท่านใดจะชอบสีอะไรก็จัดได้เลยครับ สำหรับแชทซีตัวนี้นะครับ แชทซีของ บี อาร์ เอ็กซ์ ศูนย์หนึ่ง นะครับ แล้วก็ Body แอล ซี เจ็ดสิบ นะครับ ก็ขอบคุณนะครับที่มาติดตาม ห้า ช่องทางของเรานะครับ ของเราก็จะมี Facebook YouTube Instagram เว็บไซต์ แล้วก็ Shopee นะครับ ทั้ง ห้า ช่องทางก็ใช้ชื่อเดียวกันชื่อว่า RC Scale Thailand นะครับ แล้วก็ ไลน์ ไอ ดี นะครับ เอช ดี Alien นะครับ เบอร์โทรศัพท์ ศูนย์ แปด หนึ่ง สี่ เก้า หนึ่งหนึ่งเก้าแปดเก้า นะครับ ถ้าสนใจ ตัวสินค้าตัวไหนเนี่ยก็ ไลน์มาคุยก็ได้นะครับ หรือว่าส่งไปในข้อความก็ได้นะครับ แล้วก็ถ้าเกิดมีของหรือไม่มีของเนี่ยเดี๋ยวเราก็จะถ้ามีของเนี่ยเราก็จะถ่ายรูปส่งไปในนั้นอีกทีหนึ่งนะครับ ก็ วันที่สองนะครับ แถมนิดนึงวันที่สองกรกฎาคมก็จะมีแข่งรถสเกลนะครับ ตอนนี้ก็มีคนสมัคร สามสิบ กว่าคนแล้วนะครับ ใน สี่ รุ่นก็จะมีคลาสศูนย์คลาสหนึ่งคลาสสองแล้วก็ open นะครับ class class หนึ่งกับคลาสสองเนี่ยจะเป็นกติกาของซอก้านะครับ คลาสศูนย์นี่จะเป็นกติกาของต่างประเทศเหมือนกันนะครับ แล้วก็ open ก็จะเป็นรถอะไรก็ได้นะครับ ตัว open นี่ก็มีเกจกว้าง สิบสี่ นิ้วนะครับ สำหรับตัวบันไดข้างเนี่ย ถ้ามันจะมีคะแนนสเกลนะครับของซอก้านะครับ แล้วก็ของคลาสศูนย์เนี่ย ถ้าเกิดคนที่มีบันไดข้างเนี่ยจะได้คะแนนก็ต่อเมื่อเป็นบันไดข้าง ที่ยึดติดกับตัวแชสซีนะครับ เพราะว่า เขาต้องการให้มีความสมจริง เพราะว่าถ้าเกิดว่า บันไดข้างมาแปะอยู่ตรง body เนี่ย มันก็จะกัน body เราได้ไม่ไม่จริงไม่เหมือนรถจริงนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยการรับแรงกระแทกต่างๆเนี่ยถ้าเกิดว่า เป็นตัวบันไดข้างที่ ยึดอยู่ติดกับตัวแชสซีเนี่ยมันก็จะทำให้การปกป้อง body ของเรามีประสิทธิภาพนะครับ แล้วก็จะต้องมีบันไดเหยียบด้วยนะครับ มีบันไดเหยียบ สำหรับคะแนนสเกลอันนี้ถ้าเกิดมีบันไดข้างก็ถ้าเป็นโลหะเนี่ยเป็นคู่ละสามคะแนนนะครับ ถ้าเป็น บันไดพลาสติกก็คู่ละหนึ่งคะแนนนะครับ ก็ แต่ว่าคะแนนสเกลก็จะมีให้หลาย ๆ แบบนะครับ ถ้าเกิดไม่มีอันนี้ก็อาจจะไปใช้อย่างอื่นก็ได้ แต่ว่ายังไงเนี่ยเวลาเราเล่นรถรถสเกลเนี่ยก็แต่งให้มันเต็มเต็มสวยๆนะด้วยความที่เป็นเป็นสเกลเนี่ยก็หนึ่งที่เวลาใส่ของแต่งเนี่ย หนึ่งก็คือสวยนะครับสองบางชิ้นเนี่ยก็ใช้ได้จริงอย่างเช่นตัวบันไดข้างเนี่ยก็สามารถปกป้อง body ของเราได้นะครับ ก็ขอบคุณนะครับ ผมเอ๋ครับ สวัสดีครับ